น้องสบายดี วันนี้ก็สั่งไม้นำปตพง ให้เพิ่นตัดไม้ขึ้นมาให้ สิเฮ็ดอันแนวอ้อมหนานผักเฮา ย่านเป็ดย่านไก่ขึ้นกิน เฮาก็เบิ่ง มันฮอดบ่ 20 อัน สั่งนำเพิ่น 20 สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 อันจะครบตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ครบ ที่ 20 โตพี่น้อง ทางก็สั่งกันพี่น้อง สั่ง 100 กว่าโต เพราะว่าเฮาสั่งนำเพิ่นช่วงหนึ่ง สั่งมาในเฮือนมาเฮ็ดอันนั้นนะ คอกไก่ 20 โต เพิ่นไล่ให้โตหนึ่งมันเป็นเงินกีบ 1,500 ถ้าเป็นเงินลาวก็โตละบาทบ่พี่น้อง ประมาณโตละบาท เพิ่นก็สิได้อยู่ บ่ได้ทางนั้นแน่ ได้ทางนี้แน่พี่น้อง ใส่กัน โฮมใส่กัน มื้อนี้ก็ลมพี่น้อง ดินเฮาก็ขนเรียบร้อยพี่น้อง ดินเฮา มีแต่ต้นนั้นก็สิสะบ่อนใบปลูกผังพี่น้อง ต้นนี้ก็ปะเมี้ยนก่อนพี่น้อง โตสองกองนี่ เบิ่งก่อนเฮาสิปลูกหยังแล้วเฮาจั่งขนไปใส่ตื่มอีกพี่น้อง เพราะเฮาซื้อมาปลูก คันเฮาถมหมดก็มันสิบ่มีดินปลูกผังพี่น้อง เฮาสิปะเมี้ยนแบบนี้ก่อน ทางนี้ก็สิสะลงพี่น้อง ก็ขนใส่อีก เพราะว่าตกจักหน่อยก็สิเทพี่น้อง เทเอาพอทางย่างกับทางรถ รถจักรพี่น้อง เฮาก็สิเอาแบบนี้ก่อน ถ้าว่าเทหลายก็งบประมาณพี่น้อง มันก็หลาย อิหยังก็แพง ปูนก็แพง หินก็แพงช่วงนี้ มีแต่สิเอาส่ำทางคนย่างกับรถพี่น้อง รถจักร พอยามฝนนี่น้ำท่วม มันเปื้อนพี่น้องเอ้ย รถเฮาก็จอดอยู่เทิง เฮาไปจอดอยู่ลุ่ม มาแล้ว หล่อดีเนาะ หล่อดี รถไผนี่ เอา พ่อเฒ่าวงสบายดีนี่ จ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้อง
โอ้ย บ่ได้แก้ไว้เขา
บ่ได้เผาเนาะวันนี้ ขายไม้ดิบเลย มันก็สบาย เอาพ่อเฒ่าวง บวกใส่ตัวพุ่นเนาะ ก็ได้หลายเติบมื้อนี้ บ่ได้เผามื้อนี้
เผาแล้วกลับมื้อแล้ว
เผาแน่แล้วก็นะ ได้ขายไม้ดิบแน่ เพิ่นก็ได้เงินละมื้อนี้ ลมพี่น้อง ขอบใจ ขอบใจพ่อเฒ่าวง ขอบใจคือกัน น้องลม ลมขนาด เต้ก็เตรียมเครื่องของกับปั่นให้เมียแน่ ให้ลูกแน่ มันเหี่ยก็ได้มาเก็บพี่น้อง บ่อยากให้มันตกขี้ดิน เว็นก็ขึ้นแล้วพี่น้อง บัดนี้ลมก็เริ่มเย็นแล้วพี่น้อง ได้เอาเสื้อกันหนาวออกมา มานุ่งแล้วบัดนี้ โอ้ พี่น้อง ลม อากาศเริ่มเย็นแล้ว อากาศเปลี่ยนแล้วพี่น้อง ຮັກສາສຸຂະພາບພີ່ນ້ອງ. ອາກາດເຢັນພີ່ນ້ອງ. ເຊົ້ານີ້ກໍຂົນດິນມາພີ່ນ້ອງ ມາຂົນດິນມາໃສ່ ພໍ່ເຖົ້າແອເພິ່ນກໍປັບພີ່ນ້ອງ.
ส่งมา
ດິນດຳພີ່ນ້ອງ ຊິຂົນມາໃສ່ອີກຈັກສີ່ລົດ ໃຫ້ມັນຂຶ້ນສູງໆ ພໍ່ເອີຍ.
ดินอันนี้มันเป็นดินปุ๋ยอยู่แล้วนะ
ເພາະວ່າຫຍັງ ຍາມຝົນແລ້ວມັນສະ ມັນສະ ມັນຈືດແລ້ວ ເຈື່ອນລົງຫັ້ນນະ.
ເພາະວ່າຍາມຝົນບໍ່ ມັນຄາຂອບມັນບໍ່ລົງ.
ບໍ່ ນ້ຳ
ໄດ້ຍາມຝົນເລີຍ.
ນ້ຳຝົນນະ ມັນອັນໃດ ລ້າງອັນນະລົງມາ ເຮົາເອົາໜາໆໂລດ ປູນໜາໆ ໃສ່ໜາໆ ດິນບໍ່ລົງ ແຕ່ວ່ານ້ຳຝົນນະ ມັນຊິອັນນະ ສະລ້າງ. ເອົາໃສ່ເທື່ອລະ ຊິໃສ່ສີ່ພີ່ນ້ອງ ບາງທີຂົນມາໄດ້ສາມ ສອງ.
ລົດລະ ໃຫ້ລະສາມ ສາມລົດ ເພາະວ່າຢາກໃຫ້ມັນຫວ່ານທັນມື້ນີ້ ໃຫ້ເພິ່ນໄປຊື້ແຍງມາອ້ອມໄວ້ ອ້ອມບໍ່ໃຫ້ໄກ່ຊະ ຈະໄປເອົາຂີ້ແກບມາ ວ່າງໆ ແລ້ວໄປເອົາຂີ້ແກບ.
ໄປແລ່ນ ມື້ນີ້ກໍຊິໄປແລ່ນເອົາໜັງສືອັນທ້າວທອງສະຫວັນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າວັນສຸກມາເອົາພຸ້ນນະ ຟັງເບິ່ງມື້ແລງຊິທັນບໍ່.
ເບິ່ງເສື້ອກັນໜາວເລີຍ.
ອາກາດກໍເລີ່ມປ່ຽນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາຕໍ່ໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ວານນີ້ພໍ່ຕາພົງເອົາໄມ້ມາສົ່ງພີ່ນ້ອງ ພໍດີເຮົາອ້ອມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ 20 ຫຼັກ ບໍ່ເຫຼືອບໍ່ພໍ່? ເຫຼືອຢູ່.
ເຫຼືອກໍນອນໄປນີ້ເດ້ ມັນບໍ່ພໍ.
ຫາໄມ້ເສດເອົາ ຫາໄມ້ເສດຕໍ່ໆ ພໍຊື້ຊ່ອຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ລຳ 1,500 ເພິ່ນກໍໄດ້ອັນນຳໄອ້ໂອນແດ່ ເພິ່ນກໍ 100 ລຳ. ດິນເຮົາກໍຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄ່ອຍສະໄປ ແນວໃດເຮົາຊິປູກ ເຮົາຂົນໄປໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ຕົວນີ້ກໍ ເຕ້ກໍຊິມາລ້າງອ່າງປາພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ເພາະວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ກໍຂົນດິນໄດ້ຢູ່ສອງລົດສາມລົດ ໃສ່ທາງໜ້ານຳພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳກໍຈະເລີ່ມເຂຽວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແຜນໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິນະ ຂົນໃສ່ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຊິເຮັດເອົາປະມານແມັດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ພໍດີຫຼົມລົດກັບຄົນຍ່າງພີ່ນ້ອງ ຊິເທອອກໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຕົກແລ້ງກໍ ຄັນນຳເຮັດຫຼາຍກໍ ເວົ້າແລ້ວງົບປະມານພີ່ນ້ອງ ມັນໃສ່ປູນ ໃສ່ຫີນ ໃສ່ແຮ່ພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງນີ້ກໍລາຄາສູງ ເພາະຍາມຝົນນີ້ເລະຈົນພີ່ນ້ອງ ຄືເຫັນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຍາມຝົນນີ້ໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
คือยามแล้งนี่ โอ้ย ทางพี่น้อง คักปานหยังพี่น้อง ขาวลาดอยู่ แน่นก็แน่น ทางนี่ โตนี้ก็เต้เต้เก็บมาพี่น้อง หินโตนี้ ขนเอาจากพู้นแหละพี่น้อง ของแม่เฒ่าวัน แม่เฒ่าน้อย ขนมาแล้วก็เช็ดใส่โตนี้พี่น้อง ทุบใส่ทุบใส่ ยาวออกไปเลย ก็สิหาคนมาใส่อีก ว่าแล้วเฮาก็เฮ็ดส่วนรวมพี่น้อง ทางก็ เพราะว่าทางนี้ก็สิเข้าไปทางในก็มีบ้านคนอีก เพราะยามฝนนี่ มีแต่ทางเฮือนเฮาเที่ยวได้พี่น้อง ทางเบื้องนั้นก็เป็นขุม เป็นหนองพี่น้อง เฮาก็ทุบๆๆๆ ยาวไปเลย ไล่ยาวไปเลย ขนเทื่อละล้อละล้อพี่น้อง ก็ยังสิไปขนอีก มีบ่อนสิขนเอาอีก โตนั้นสิไปขนบ่อนเขาทุบเฮือน พ่อบ้านเพิ่นว่าทุบเอาได้ เพราะว่ามาเฮ็ดทางส่วนรวมพี่น้อง เฮาก็ได้ทางออกเฮือนเฮาแน่ แล้วก็ให้คนเที่ยวแน่พี่น้อง เฮ็ดไปเลยพี่น้อง เฮาก็สิไปละ มัน คันเว้าก็คือว่าแหละ ใช้เงินพี่น้อง อิหยังก็มันใช้แบบมูลค่าเฮ็ด เฮาก็หาโตใดได้ เฮาก็ปรับเอาเองพี่น้อง โตนี้ โตประหยัด พอเทเฮาก็บ่แม่นสิง่ายพี่น้อง ลงไปนี่ประมาณ 20 ปลายเซนพู้นแหละ 21 22 เซนพู้นแหละพี่น้อง มันสิแบบปูนใส่ปูนใส่หินหนักเลยแหละ ทางนี่ หนึ่งเป็นทางส่วนรวม บ่าวทำก็ไปขนดินซ่อยพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็สิเดินทางแล้วไปหาภรรยาพี่น้อง บางเทื่อเป็นยาอันน่ะ ยาดี <laughs> เอาบ่าวทำ สบายดีแน่ จักโมงเดินทางนี่ จักหน่อยนี่เนาะ ออกเดินทาง เมือหาลูกหาเมียเพื่อกำลังใจพี่น้อง ว่าแหละ ผัวเมียเห็นหน้ากันแล้วมันก็ดีพี่น้อง กินข้าวกินน้ำบ่ได้ก็ต้องกินได้พี่น้อง มันกินข้าวกินน้ำบ่อยากได้ปานใด ผัวเมียคือเต้เต้กับอันนี้แหละ กับเมียแหละพี่น้อง เบิ่งกันพี่น้อง บรรยากาศก็เริ่มลมพี่น้อง สิหนาว อันสิหนาวใส่บุญพี่น้อง แล้วก็บุญวันชาติ หลายบุญขนาดอยู่ทางลาวพี่น้อง ทางอันธาตุโพน ทางธาตุอันน่ะ อยู่วัดภูพี่น้อง หลายหลายอย่างเลย อากาศตอนนี้ ตอนนั้นก็เคาท์ดาวน์ ค่อยปรับไปเรื่อยๆพี่น้อง บางทีก็สิเอาดินลงอีกพี่น้อง เฮาสิปลูกกกไม้แล้วก็หาโต๊ะหาตั่งมาเฮ็ดบ่อนนั่ง นั่งหลิ้นหน้าบ้านพี่น้อง บัดยามอันน่ะ ยามฮ้อน ฮ้อนขนาดพี่น้อง เพราะว่าเฮือนเฮานี่อ้อมข้างยังบ่มีกกไม้ เฮือนอันอ้นเพิ่นมีกกไม้ ยามฮ้อนก็บ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง เพราะมีกกไม้บังให้ เพราะว่าด้านหน้าเฮาก็มีกกบักยม กกม่อนแหละพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้อง <laughs> เว้าหลายเลยพี่น้อง พี่น้องลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี